สวัสดีครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวเพจบ้านกูมีดี เอฟ ซี เอาพระสวยมาให้ดูอีกแล้วนะครับ นานๆจะได้มาทีนะครับ เนื่องจากว่าเป็นพระผงพุทธคุณองค์นี้ไม่ลงคลิปไม่ได้ เป็นพระผงพุทธคุณ พระปิดตานะครับ พิธีจตุรพิทพรชัยนี่ครับ ปีหนึ่งแปดองค์นี้ นะ สาวกพระปิดตาของของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ อาจจะ มีกัน ไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพระปิดตาของหลวงพ่อกวยเนี่ยก็ จะมีอยู่ไม่กี่รุ่นนะครับ ที่ผมเห็นมีเล่นหากันเป็นสากลลงหนังสือนะครับ ก็มีพิธีจตุรพิทพรชัยองค์นี้นะครับ แล้วก็มีหลังยัน ที่อยู่ในหนังสือเล่มสีฟ้านะครับ นอกเหนือจากนี้ก็อาจจะมีวัดอื่นหรืออะไรที่ออกนอกวัดหรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้า วันไหนมีข้อมูลก็จะเก็บมาฝากเอามาให้ดูนะครับ ถ้าได้มานะครับ แต่ว่าเราก็เล่นหาแบบที่สากลนิยมกันแบบจ๋าๆเลยก็นี่นะครับ พิมพ์นี้แล้วพี่ดูเนื้อหานะครับ พี่ดูเนื้อหา องค์นี้เนี่ยสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ผิวพรรณสวยจัดน่ารักทีเดียวนะครับ เป็นพิธีจตุรพิทพรชัยพิธีใหญ่นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ทราบกันดีว่าพระพิธีนี้เนี่ยนะครับมีประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์และโดยเฉพาะหลวงพ่อกวยเนี่ยได้เสกเอาไว้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ เนื้อหาสวยจัดมากนะครับ พระองค์นี้ เนื้อหาสวย สวยจัดทีเดียวทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ ด้านหลังจะเป็นยัน ด้านข้างก็แบบนี้นะครับ ด้านข้างก็แบบนี้ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะครับ ก็ลองดูกันนะครับว่านี่นะครับ เผื่อเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ หรือว่าเก็บคลิปนี้เอาไว้นะครับ เผื่อว่าจะดูบ้างนะครับ ได้ดูได้ เอาไว้เผื่อเทียบเคียงนะครับ ว่าได้พระมาก็เนี่ยครับ ผมพยายามทำคลิปสั้นๆแบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าลูกค้าเนี่ยนะครับจะได้ เอาไว้ย้อนกลับมาดูนะครับ ย้อนกลับมาดูพระของตัวเองนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นว่านานๆไปแล้วบางทีไม่ได้ไปรื้อพระมาก็นี่ครับเข้ามาบ้านกูมีดีนะครับ แล้วก็มาดูพระของตัวเองที่ได้ทำคลิปเอาไว้ ผมเนี่ยไม่ได้ลบคลิปออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็สามารถย้อนกลับมาดูคลิปตัวเองนะครับ มาดูว่าพระสวยๆที่อยู่ในมือตัวเองที่ตัวเองได้ครอบครองเนี่ยมีคนอื่นเนี่ยเขา ร่วมเรียนรู้แบ่งปันไปกับคุณด้วยนะครับคุณจะเห็นว่าพระของคุณเนี่ยมีการเข้าชมมีการกดไลค์มีการคอมเมนต์พี่ครับแบ่งไหมครับพี่ครับราคาเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยพระอยู่ในมือผมนะครับคอมเมนต์พวกนั้นน่ะนะครับอ่าคอมเมนต์พวกนั้นเนี่ยผมก็เป็นคนดูเป็นคนตอบนะครับวันหนึ่งพระองค์นี้อยู่ในมือของพี่นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่จะสนใจไหมนะครับพระเป็นของพี่แล้วจ่ายตังค์แล้วพระอยู่กับบ้านนะมีคนมากดถูกใจทุกวันมีคนมาถามไถ่ขอซื้อทุกวันนะครับอยากจะซื้อจะขายจะแบ่งปันนะก็สามารถที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองได้เลยนะครับผมทำไว้ให้แล้วนะครับแบบนี้พี่จะได้สบายใจได้ว่าพระของพี่เนี่ยแท้นะมีคนชื่นชมนะนอกจากมันจะชื่นชมแล้วเนี่ยมันยังจะขอซื้อเราด้วยนะอ่านะครับวันดีคืนดีจำเป็นต้องใช้เงินก็คุณก็ติดต่อซื้อขายกันได้โดยตรงนะครับคนซื้อก็มีก็มีคนมาถามถึงบ้านอยู่แล้วนะครับอ่านะแล้วฝากเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวพอมีอะไรดีๆเนี่ยผมก็จะมาลงไว้ให้นะครับถ้าสนใจอยากจะแบ่งเช่าแบ่งบูชาคุณก็ติดต่อผมมาที่ ไลน์ ทั้งสองไลน์นะครับก็คือ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ ไลน์นี้ชื่อหนึ่งนะครับอีกไลน์หนึ่งเป็นของเพจบ้านกูมีดี เอฟ ซี เลย ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สอง นะครับได้ทั้งสองช่องทางนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบในไลน์นะครับแอดไลน์สกิดมาได้เลยนะครับสวัสดีครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ